สวัสดีครับ ผมอ่าน Aun Shop Carbon ครับ วันนี้เรานำเสนอพวกสายกระบะซิ่งดีเซลกันเยอะแล้ว วันนี้เรามาสายเบนซินกันบ้าง กับเจ้า Toyota Vios Gen สาม ตัวนี้นะครับผมวัยรุ่นบางแสนได้เข้ามาซ่อมฝาหน้านะครับ แล้วก็หุ้มแก้มข้างคู่หนึ่งทำหัวดำแพนด้านะครับ เรามาดูว่าอ่างานแก้มดีกว่า เพราะว่าฝาหน้าเนี่ยเราแค่ซ่อม เราจะไม่ลง detail ของของมันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะไปลง detail กับตัวของแก้มอ่ะผมพามาดูแก้มนะครับ จะเป็นแก้มเดิมนะครับรถคันนี้มาจอดหุ้มแก้มลายสองนะครับ ผ้าอิตาลีนะครับ สันต่างๆนะครับ เรายังเก็บไว้อยู่นะครับ ขอบสันต่างๆนะครับ ผมเห็นไหมโค้งเงาตัวรถเส้นขอบก็คือทุกอย่างยังอยู่ ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนแก้มเพียว แต่ไม่ใช่แก้มเพียวก็คือแก้มงานหุ้มนะครับ ผม ถ้าเป็นแก้มรถเก๋งเนี่ยจะเริ่มต้นที่หุ้มคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาท นะครับ แก้มรถเก๋งเนี่ยจะหุ้มคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับพวกงานซ่อมงานลงแลกเกอร์อย่างคันเนี้ย ผมก็เริ่มต้นแต่ สองพัน สองพันห้าร้อย จนถึง สามพันห้าร้อย อยู่ที่สภาพงานฝาฝาแลกเกอร์ลอกฝาบิน ก็ราคาจะแตกต่างกันไป ตามไซส์ขนาดด้วยนะครับผม มาดูทางฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายขวาคือรถคันนี้เนี่ยฝาเขาเหลืองมา เราก็เลยต้องลงแลกเกอร์ใหม่ลงเรซินใหม่ให้มันดำเท่ากันเห็นไหมความดำมันก็จะเสมอกันเลยนะครับผมเนี่ยและนี่คือ detail ต่างๆของตัวแก้มนะครับ ความคมของสันนะครับผมรูปทรงต่างๆ ถือว่าโอเคนะครับ ในไลฟ์ไลฟ์สไตล์ของรถอ่าเบนซินเนี่ยผมว่าสวยนะครับ แนวนี้นะครับ จะทำประตูก็ได้หรือแค่หัวดำก็ได้นะครับ ยังไงก็ตามฝากร้าน Aun Shop Carbon นะครับก๊อฟคาร์บอนช็อปช่างเกมสายสอง Data Carbon และ บี ที ไหลซิ่งนะครับ วันนี้พวกเราไปก่อน สวัสดีครับ